ถ้าอยากเป็นสุขใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
อืม
เอาพอเพียงคือเราไม่ตะกะตะกาม
อืม
ไม่โลภเหมือนเรากินข้าวเนี่ย
ทั้งใจและกาย
กินเกินอิ่มอ่ะ แล้วก็ไปนั่งจะอ้วกเลยทีเนี้ย
<laughs> ใช่
ปวดหัวปวดท้อง
แมน
ถ้าคำว่าพอเพียงเนี่ยเราอิ่มพอดีไง
อืม
กะว่ากูจะเต็มท้องกูหยุดไง
อ่า
พออะไรอิ่มแล้วคนที่กินทิ้งกินขว้างนะ
อืม
อยากให้นึกถึงคนที่เขาไม่มีกินบ้าง
อืมวิถีชีวิตแบบที่มันเรียบง่ายแล้วก็เป็นพอเพียงน่ะ มันเป็นสุขยังไงบ้าง
เราเป็นชาวนาทุกวันนี้เห็นดารานักร้องอ่ะ
อืม
ไปสวนหมดนะ
ใช่ใช่ชาคงชาคิดอะไรคนก็ไป
ไปฝึกทำไร่ทำสวนคนไม่เคยก็ไปมาพอเข้าไปแล้วมันเป็นสุขไงคนที่ไม่เคยทำอ่ะที่แรกก็ทุกข์อยู่
อืม อืม
อยากได้นู่นอยากได้นี่แต่เราว่าเขาไม่ได้
อืม
เขาเป็นอย่างนั้น
อ่า
เราเป็นอย่างนี้
เออ
แต่ถ้าอยากมีแบบพอเพียงอยากมีสุขเนี่ยต้องถามตัวเราว่าเราชอบแบบไหน
อืม อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวเราหมดถ้าคนจิตใจมีธรรมะเนี่ยเขาจะรู้ว่าอะไรคืออะไรทำไมกูมาอยู่อย่างนี้แต่พอทำไปแล้วไม่ได้กลิ่นไอของดินบ้านนอกอากาศของบ้านนอกมันไม่มีพิษไม่มีภัย
อืม อะ เออ แล้วเวลาฝนตกเนาะ
ถูกต้องค่ะนั่นแหละ
โอ้ยมีความสุข
มันมีความสุข
พี่นางทำไมถึงไปทำไร่ทำสวนทำอะไรแบบอย่างเงี้ยถึงไปแบบกลับไปอยู่อุดร
ไม่ตาม ก็หนึ่งพี่เป็นชาวนาทำไม่ได้ทำแบบที่ว่าเราไปทำซะทุกอย่าง
อืม
ดำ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 น่ะกูเหนื่อยแล้วกูหนี <laughs>
<laughs>
จ้างลูกหลานไง
อ๋อมีลูกหลานอยู่
จ้างต่อเอาแม่ชียังมาช่วยเลยนะ
เลอที่วัด
พอเราทำแล้วเราถวายวัดด้วย
อืม
ใครไปเห็นบ้านพี่ วัดกับบ้านพี่เนี่ยเป็นอันเดียวกัน
อืม
เพราะใจเราอยู่วัด
อืม
เราไม่ได้บวชนุ่งผ้าห่มผ้าแต่มันบวชทางใจไง
เขาสร้างวัด
บวชใจครับ
อืมอืมใช่มีความสุข
ใช่ไหมมันบวชทางใจเพราะใจเรามีธรรมะไงแล้วนาพี่มันติดกับบ้านพอดี
อืมอืม
อา
พี่ซื้อหมดแล้วนั่นนะ
อืมอืม15 ไร่ใช่ไหม
ซื้อไว้ข้างละ15ไร่เป็น30ไร่สองข้าง
อืม
แล้วอันที่พี่ซื้อก่อนนะ
อืม
มันเกือบ100 ไร่นะทั้งหมด
อืม
พี่ไม่เอาเยอะ พี่มีที่ดินส่วนตัวพี่
อืม
เอาแค่นั้น100 กว่าไร่
อืมอืม
จบ
ครับ
แล้ว
ใครมาถามซื้อใกล้ๆพี่ก็ไม่เอาไม่เอา
เออแล้วมาขายต่อใช่ไหม
พอแล้วพี่ไม่เคยคิดว่าจะซื้อบ้านในกรุงเทพเลยนะเพราะพี่ไม่ชอบ
บ้านอยู่ไกล อืม เออ
แต่ทีเนี้ยงานเรามันอยู่กรุงเทพไงหลักๆเฉพาะเติมน้ำมันเนี่ย
อืมต้องไปมานะ
ปีหนึ่งจ่ายตังไป10 ล้าน10
คอนวอย
กว่าล้านเกือบ20 ล้านค่าน้ำมัน
เออ
เอามาบวกกับที่ว่าเราพักโรงแรม
เออ
ถ้าไกลมากเราก็พักในรถเพราะรถพี่มันเสียบแอร์ผู้ที่ชอบไปนั่งรถเพราะเสียบแอร์ไง
ใช่ <laughs> ใครบอกไม่ชอบไปนั่งไปนอนประจำอ่ะ
นอนเลยในการเป็นนักร้องเนี่ยว่าไม่ตา
อืม
หมดรถตู้ไป4 คันนะ
อืม
ว่าวิ่งเยอะเปลี่ยน ไม่ให้ถึง5 ปีเราเปลี่ยนคือไม่ให้ได้ซ่อมเลยให้แค่ดูแล
อันตราย
จริงจริง
รถพี่นางนะรถตู้อ่ะ
รถตู้อ่ะ
แล้วก็มีฟู่แล้วก็ติดแอร์บ้านแล้วก็เสียบปลั๊กไฟ
จำได้หมดนะ
อืม
อยากบอก ชอบไปมุดในรถบัสหางเครื่องเขาจะนอนกันแบบอย่างเงี้ยซ้ายขวาแล้วตรงกลางเขามีสะพานสะพาน
ทำไมอ่ะ
นอนสองคนนี่เปาะหนึ่งสองคนเขาก็จะหันเท้าเข้าหากันนะ
เออ มีสะพานพาด
ตรงกลางอันนี้เป็นการที่ มันมีความทุกข์ปนความสุขปะปนกันไปนะ
อืมแต่มันสนิทกันนะหลายคนนะเวลาเขามีเงินเขาก็จะไปซื้อ นาฬิกาแพงๆรถแพงๆแต่ศิริพรนะเอาเงินไปทำอะไรสร้างวัด <laughs> มีเงินสร้างวัด
เอาไม่มีเงินสร้างวัดไม่ได้นะเราต้องมีเงินก่อนต้องมีใจศรัทธาในธรรมะด้วยในธรรมด้วยเนี่ย
อืม
ในพระพุทธศาสนาด้วย
แล้วก็ต้องเห็นคุณค่าด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่นางถึงไปสร้างวัด
เขาวางตัวแล้วใครต้องสร้างใครจะเป็นคนสร้าง
อืม อืม
เพราะพระองค์หนึ่งคิดจะทำแต่ทำไม่ได้
อืม
เริ่มต้นมาจากผ้าลายนั่นแหละ
อืม
ทำไม่ได้ เราเป็นคนทำก็ไปขอคำชะโนดโอ้หลายปีมากแต่ก่อนมันไม่มีอะไรเป็นป่าช้า
หลายปีเนาะ ตุโตะ วัดร้างอ่ะ
เป็นวัดล้างมีพระอยู่ก็อยู่ไม่ได้
เออ อืม
มีองค์เดียวที่ได้10 พรรษาเพราะท่าน ประมาณตัวว่า10 พรรษาท่านก็ สึกไปก็ไม่ได้คิดว่าจะไปสร้างวัดวาเราก็ดูแลตามชาวบ้านดูญาติโยมดูว่าอยากได้พระนาคปก
ก็หลายใจ <laughs>
ขอหน่อยสัก50,000ได้พระประธานแล้วมันไม่ใช่นาคปกที่เนี่ย
อืม
เขาว่านาคปกอ่ะ
อืม
ทีนี้เขาอยากจะสร้างเองเขาก็ขอเรา
อ่า
ให้ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาแต่ในเกาะมันเป็นหิน
อ่า
ขุดลงไม่ได้ หักหมด
อ๋อมันขุดลงไปมันเป็นเกาะของมัน
พระก็เลยนิมนต์พระอาจารย์น้องเนี่ยไปดู
อ๋อ
พระอาจารย์ก็เลยไปดูให้ท่านก็เห็นไหมเอาข้าวพระอาจารย์นำชัยชุติและตัวท่านก็อยากจะอยู่ตรงไหน
อืม
กลายเป็นกลางเกาะ พี่ต้องเอาดินที่ในสระใหญ่อะขุดขึ้นมาเอาถมเป็นถนนลงไปมันก็กลายเป็นเกาะสวรรค์เกาะบุญเกาะลานธรรมไปแล้วอะ
ต้องถม อืมยื่นเป็นเกาะไปแล้วอะใหญ่มาก
สวยกลายเป็นสวย
ทำมาต่อเนื่องบางคนเขาท้อเนาะทำไมพี่นางไม่ท้อ
เฮ้ยมันบุญนะอย่าท้อได้ไง
อืม
บุญเราทำบุญบุญก็ต้องช่วยแล้วสิ
อืม
เราไม่ต้องไปขออย่างอื่นพี่ขอให้สุขภาพดี
อืม
ให้มีงานทำ
อืม
ไม่เจ็บไม่จน ให้รู้ได้ทำงานอยู่ตลอดพี่ไม่บ่นนะ
อืม
พี่เป็นคนที่ไม่ชอบบ่นนะ
อืม
พี่ขอเลยอะ
อืม <laughs> ไม่บ่นแต่ขอเลย
ขอคำขอมากกว่าคำซื้อนะพี่ว่านะ
อืมใช่
คำขอขอแล้วเราได้ไหม
ขอดีกว่า นะ
มันต้องเจอกับตัวเราเองถึงจะรู้ว่าชีวิตเราเป็นมายังไง
ใช่
อะไรคือจริงอะไรไม่จริงเพราะเราโกหกคนได้มันโกหกเราไม่ได้อะ
จริงอันนี้จริงอืมต้องจริงกับใจตัวเอง
ถูกไหม อะไรว่ามหันตภัยอทกภัยหรือว่าหนักไหม
หนัก
แต่มันสู้วาตภัยไม่ได้
อ๋อลมปาก
ปาก ลมปากคนน่ะ
อืม อืม
เรียกว่าปากมีศักดิ์สิทธิ์มีปากมันศักดิ์สิทธิ์สัตว์อะไรก็สู้สัจจะไม่ได้
อุ้ยอันนี้ชอบมาก
สัจจวาจานี่มันเป็น
อืม
มันหนึ่งเดียวในตัวมนุษย์นะ
อืมอืม
คุณโกหกคุณไม่ได้นะขอน้ำปลาร้าสัก2
อืม
ขวดดิวันที่ไปทำบุญวัดที่พระอาจารย์มยาซอมอ่ะ
เออ
ขนไปเลยนะ200 ลัง ขายได้เงินได้เงินได้เงินว่าตามหลักต้องเอา
เหรอ
กำไรถวาย
อืมอืมอืม
เราเอาแต่ทุน
ทุน
ทีนี้ เห็นหน้าพระอาจารย์
ให้หมดเลย
ให้หมดเลยคือขายได้ให้หมดเลยไม่เอาเลย
ใช่นั่นแหละศิริพร
ที่แรกท่านไม่มีพี่สาวไงท่านก็ผูกเราเป็นพี่สาวกลายเป็นวัดแม่ย่าซอมศิริพรสร้างทางวัดแม่ย่าซอมสร้างทาง
อาจารย์น้อง สร้างทางวัดตัวเอง
เขาเรียกวัดสิริพร
วัดแม่ยางซอมอยู่สระแก้ว
ใช่ค่ะที่เป็นนักร้องที่ถ้าพูดนะเป็นนักร้องที่ล้มลุกคลุกคลานนะ
เออ เหมือน9 ชีวิตเนาะ
เขาเรียกพี่ว่าแมวเก้าชีวิต
เออ นะ ตอนมนต์รักสีดำมันก็หายไป13 ปีแมนบอ
พี่หยุดไป3 ปี
เออ
ก็ทำนาตามปกติ
เออ
มีครูบาอาจารย์ไปตามกลับมาเขาไปเที่ยวบ้านแกก็เลยว่าเอ้า ไม่อยากจะร้องเพลงอีกเหรอตอนนั้นจินตลากำลังดังพลังรัก
อืม อืม
คิดมาเหมือนคราวพ้นผ่านอ่ะ
อืมอืมอืม
ดังมากใครก็ว่าเสียงคล้ายๆศิริพรแกก็อยากให้กลับไปทำเพลงไง
อืม อืม
แกก็เลยเอาพ่อก็เสียแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไปร้องเพลงอีกไหม เอ๊ะเราก็อยู่เฉยๆทำนาเสร็จแล้วไม่รู้จะทำอะไรเพราะโรงงานเราก็ไม่มีความรู้
ตอนนั้นยังไม่ทำหมอลำเนาะ
เลิกวงกับพ่อไปแล้วไง
อืม
พ่อก็ตายแล้วเราก็ไม่รู้ใครจะพาทำเนาะ
อืม
แล้วก็หยุดไป
โบลักสีดำอ่ะใครไม่รู้จักไม่ได้นะเพลงเนี้ยทุกงานวัดร้องมา20
ดวง จากโบละ
ปีก็ยังต้องร้องอยู่
ใช่
มันกลายเป็นเหมือน
เป็นตำนาน
สัญลักษณ์
มันเป็นตำนาน
เออ
มันเป็นบุญ
อืม
มันเป็นดวงเขาเรียกว่าดวงนักร้องทุกวันนี้เพลงไม่มีตำนานนะ
เออใช่
เพราะ บางคนเพลงเดียวตุ้มตุ้มแล้วหายจ่อย
อืมใช่
เปลี่ยนเพลงใหม่
คือมันเพลงมันไม่ได้มันไม่เหมือนแต่ก่อนมันไม่กินใจเหมือนแต่ก่อน
เออ เพลงเก่าๆแบบ
ใช่
ฟังกี่รอบก็ยังชื่นใจ
เนื้อหามันไม่เหมือนแต่ก่อนนะ
แล้วพอย้ายมาแกรมมี่โกลด์
อีกแบบหนึ่งปริญญาใจ
อืม ปริญญาใจนี่แบบ
เป็นดวงนักร้องไงเข้าที่ไหน
เพลงนี้ติด เพลงนี้ติดชาร์ต
ต้องชุดแรกเลยมันเป็นเรื่องราวแบบที่มันไม่เหมือนยุคนี้
น้ำตาไหล อืม
อืม
ยุคนี้ไม่ได้ว่ายุคนี้ไม่ดีนะแต่มันแตกต่างแน่นอนคนรุ่นหลังอาจจะไม่รู้ว่า
อืม อยู่
ในยุคนั้นเราต้องใช้ความอดทนสูงนะ
มาก
ว่าไหม
ใช่
ใช้ความอดทนสูงนักร้องทำไมถึงว่าเอา นางงามเหนือนางงาม
ครับ
อันนี้ความคิดพี่นะ
เออ
ที่พี่รู้ว่าการตอบอะไรของนางงามสวยเดินอะไรคำพูดคำจาเนี่ย
อ่า
แต่ก็ต้องว่าเอาคนนี้ไม่ได้ทำไมคนนี้ได้
อืม
อ่า
เอาเขาไม่รู้ว่าอย่าลืมว่านางงามเหนือนางงาม
อืม
บุญเหนือบุญ
อืม
อืมอืม
บาปเหนือบาปถูกไหม
จริง จริง
เหมือนนักร้องนักร้องเหนือนักร้อง
อืม
ใครจะอยู่ยืนยาวกว่ากันทำไมคนนี้ไม่เป็นนี้เนี่ย หนูไม่เข้าใจว่าเขาไม่ได้ทำบุญมาทางนี้
ไปหาเหตุผล
ใช่
ทำไมชุดเดียวหายไปเลย
ไม่เจอ
ใช่
เขาไม่ได้ทำบุญมาทางปากทางเสียง
อืม
เอาวันเกิดพี่ต้องทำบุญให้เสียงนะ
อืม
เพราะเราใช้เขาอะ
อืมอืมอืม
ลูกขอสัก 99% นะ
เออ
ให้ลูกอีกสักพักหนึ่งหน่อยขอ
เออได้ทำงาน
หลังจากนั้นลูกจะไม่ว่า
อืม
พี่นางอ่ะเขาจะมีข้อดีนะคือเขาอ่ะ
สิ่งไหนบ้าง
โกรธไม่นาน เขาให้อภัยเร็ว
หนูโกรธเนี่ยโกรธแฟนหนูหนูได้เงินเดือนไหมเลยถาม
ให้ เออ
มันไม่ได้เงินเดือนเลยนะ
<laughs>
ถูกไหม
เวลาโกรธอ่ะเออ
จำไว้อย่างหนึ่งนะ เรา ถือศีลกินเจ โกรธรักโลภโกรธหลงมีทุกคน
อืม
โมโหก็มีทุกคนแต่ใครจะดึงสติกลับมาได้ก่อน
อืมจริง
อ่า
เหมือนกับเขาว่า คุณโมโหเนี่ยคุณยิงตุ้ม คุณไม่ได้ไปไหนนะตกนรกทันที
คุกด้วย
ถ้าคุณไม่ตาย
อืม
คุณติดคุกแต่ถ้าคุณตาย เขาคุณไปนรกทันทีเลย
ไปนรก อืม
อืม
ไม่ต้องมีอะไรมานั่นเลยตกนรกเดียวเพราะเขาบอกโมโหโกธา ไม่บ้าก็ดับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว สติไง
อืม
ถ้าเราไม่มีสติเราก็ไม่มีสตังค์นะ เราต้องมีสติ ไม่มีสติ
หนูว่าส่วนหนึ่งอะเป็นเพราะอยู่กับบุญด้วยแล้วก็อยู่กับการสร้างบุญตลอดเวลามันเลยวางใจได้เร็วถูกไหม
หมด ใช่ ใช่ ใช่
พี่นางเชื่อเรื่องศีลเสมอกันไหม
อ๋อเชื่อสิถ้าศีลเสมอกันเราได้เจอกันอีกนะตา
เออ
ถ้าเราเคยร่วมบุญกัน
เออ
ไม่ใช่ว่าเราจะนึกถึงแต่ว่าเรามานั่งร้องไห้
อืม
เรามานั่งน้องมานั่งร้องไห้เราก็ปลอบใจ
อืม
กูก็ไม่รู้จะปลอบยังไงวะคนร้องไห้ไม่หยุดนะในเรื่องครอบครัวทุกคนมีหมด
<chuckles> อืม ใช่ มันต้องผ่าน
ทุกคนชีวิตเหมือนกันหมดนะ
เออ
มีหูมีตามีจมูกเหมือนกันหมดมีเลือดมีเนื้อมีหัวใจแต่มันแตกต่างกันที่ใช้วิถีชีวิตไงเอาถามว่ารักน้องไหมรักพูดถึงอยู่ตลอด
อืม อืม
แต่ทำไมไม่ได้ไปหาเพราะเวลามันสวนทางกัน
ใช่
แต่วันเวลาวันใดวันหนึ่งถ้าศีลคุณเสมอกันมันก็ต้องกลับมาเจอกันจนได้ก็มาในสายก็รู้จักกันในสายบุญเราไม่ได้ไปว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้ดีนะ
อืม อืม อืม
เขาก็ดีดีหมดแต่เขาดีในของเขาถูกไหม
อืม ก็มันก็บอกว่าศีลเสมอกันไม่พอดี
เราก็ดีในของเราความคิดมันไม่ตรงกัน
เออ
เขาชอบแบบนี้นี่พี่ชอบขนมจีน
อา
เขาอาจจะชอบซุปหน่อไม้ต้มยำทำแกงไป
เออ อะไรทำให้เรามีใจแบบนี้อะคะที่แบ่งปัน
ก็พ่อแม่เราพาทำมั้ง มันก็ด้วยจิตใจเราด้วย
อืม อืม
คือคำขอมากกว่าคำซื้อที่พี่พูดไป
อืม
สมมตินักเรียนน่ะไม่ใช่ว่าจะมีพ่อแม่ร่ำรวยทุกคนยิ่งมันนอกนะรองเท้าขาดขาดกางเกงขาดขาดอะไรเงี้ย
อืม อืมจริงๆ
พี่ก็ให้ทุนอยู่ตลอดนะ
อา
ในตอนโควิดที่พูดให้ฟัง
เออ
ครูไม่กล้ามาขอเพราะมันตกเดือนละ 6,000 6,000 ถ้าเราไม่ได้ทำงานอ่ะ
เออ มันก็เยอะนะ
6,000 ทุกเดือนทุกเดือนมันก็เยอะเพราะมันหลายปีมาแล้วด้วย
เออ เออ
ก็ได้ลูกสาวช่วยวันพี่ 4,000 แกมาช่วยอีก 2,000 เป็น
อ๋อ
6,000 ก็จ่ายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนก็จะมารับ
อ๋อ อืมช่วยเด็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้เขาได้เรียนหนังสือ
ต้องเอาคนจนจริงๆนะ
เออๆมีค่า
เพราะว่าเงินแต่ละบาทนี้มันมีคุณค่าใช่มันหายากด้วยน้องๆก็ตั้งใจเรียนด้วยถ้าเขาใฝ่อยากได้ความรู้ถูกไหมอยากได้ความเจริญได้ความก้าวหน้าของตัวเองเนี่ยเขาต้องรู้ดิแต่เด็กทุกวันนี้ต้องยอมรับนะ
การเรียน อืม
หาเงินใช้เอง
อาเริ่มขายออนไลน์
บางคนที่มี กตัญญูรู้คุณเป็นบุญของตัวเขาอยู่แล้วเขาก็ต้องให้พ่อแม่ครอบครัวด้วยตรงนี้พี่ชอบ
เออ อืม อืม
นะบ้านพี่จะมีของใช้ของวัดเนี่ยพี่จะเก็บไว้อย่างดี
พี่นางธรรมดาแล้ว อืม
และสะอาดสะอ้านด้วยไม่ได้โม้นะพูดเรื่องจริง
นี่ลองไปดู
พี่จะไม่เก็บของอิเล็กเคคะ
อืม
เอาชุดตาว่าเยอะไหม
เยอะมาก
มันเป็นหมื่นๆชุดอะ
ชุดหางเครื่อง
แต่ ศิริพรเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยหมด
ใช่ เรียบร้อย
เหนื่อยนะเก็บชุด
อืมใช่มันต้องเก็บให้ดีแพงนะชุดอะ
แดนเซอร์ที่เขามาแต่ก่อนเขาเรียกหางเครื่องเนาะ
อาหางเครื่อง
เขาไม่ได้สนใจหรอกเพราะมันไม่ใช่ของเขา
ใช่เขามาใส่อย่างเดียว
แล้วพี่ก็จะมันก็จะมีไอ้นุ้ยแต่ว่าไอ้นุ้ยเนี่ย
อืม
ช่วยทุกอย่างไม่ให้ลูกช่วยฟรีๆนะ
อืม
ให้ตังค์ด้วย
อืม
แล้วก็จะดูในวงนะคือทั้งพระเดชและพระคุณถูกไหมเราจะดูตรงนั้นคนนี้ช่วยบ่อยคนนี้ช่วยไม่บ่อย
เป็นคนดี
คนนี้อะไรอะไรเนี่ยเราต้องรู้ว่าเวลาเขาจะกลับบ้านหาพ่อแม่หรือพ่อแม่เขาเจ็บป่วยเนี่ยบอกได้
อยากจะบอกว่า เป็นเขารักกันเป็นครอบครัวไงแดนซงแดนเซอร์ก็อยู่กันเป็นบ้านเลยอะ
มันต้องดูแลเขาด้วย
พี่นางอะ เวลาก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนะ
อ๋อพี่ตาเคยเล่าให้ฟัง
พอขึ้นบนเวทีได้ฮะกับอาย
มันก็ร้องทุกวันเนาะ
หนูก็โอ้
จากเสียงแหบน้อยมันก็เริ่มแหบมาก
<laughs>
ทุกวัน
ใช่
ถ้ามีรับเชิญเทศกาลล่ะ
เออ
เอา3 รอบถูกไหม3 รอบ
มีวงตัวเองด้วยนะแล้ววิ่งไปคนอื่นก่อนนะแล้วค่อยวิ่งกลับมาตัวเอง
อืม อืม
ที่เนี่ยก็วิ่งเอาเงินนั่นแหละ
สามรอบในวันเดียวเหรอ
ค่ะ
ใช่
โอ้โหพลัง
อุ้ยนี่น้อยบางคน6-7 รอบ
โอ้ยบางคน7 รอบ
อืม
โอ้โห
เราอย่าเอาขนาดนั้นเลยเพราะต้องดูกำลังตัวเองด้วย
แล้วหลอดคอ
3-4 เพลงนี่คือย่อมๆนะ
โอ้
เออ
แต่ที่แน่ๆต่ำสุดที่พ่อน่ะ5
โห
เพลงขึ้น ถ้ารีบเร่งนะ
ครับ
ถ้าไม่รีบเร่งก็10 เพลง พวกพี่ไปหล่อพระอุปคุตมาใช่ไหม 200,000 กว่านะองค์หนึ่งที่คุณหนูทำ
เออเออเมื่อวาน อืม
ก็มาบ้านพระอาจารย์นั่งอย่างนี้
อืม
พี่ก็ไปเข้าห้องน้ำพี่ก็เดินออกมาพี่เดินออกมา เหมือนมีคนมาเฟี้ยงนี่ใส่พี่ โทษนะ
อืม
อย่างเงี้ย
เออ
เอ้าใครเฟี้ยงอะไรจากกูวะ
อืม
แขนหนูไม่มีอะไรนะหนูยังไม่ได้ใส่แล้วหนูอาบน้ำหนูยังไม่ได้ใส่ไม่เต็มตัวพี่ไม่รู้
อืม เอาแล้วมาจากไหน ฮะ
ฮะ
พี่ไม่รู้ไปถามพระอาจารย์ถามแม่อภพรถาม
มาจากไหนก็ไม่รู้ด้วย
มาจากไหนก็ไม่รู้แม่ก็เลยว่าอ้าวไปว่าให้ของขวัญวันเกิดก็แล้วกัน
อืมของวันเกิด
แม่บอก
อืม
อืม
เมื่อคืนก็เลยน่าจะเป็นเราคิดถึงก็เลยฝันว่าเด็กน้อยเอามาให้
อ่า
แต่อันนี้มันอยู่ห้องพระเขาไง
เอาเหรอ
แต่เราไม่ได้เข้าไปห้องพระเขาไม่ได้ไปหยิบอะไรเขา
เอาเหรอ
อืม
มีแต่ให้เข้าไปกับพระอาจารย์
อืม
อ้าว
อ้างว่าหนูถอดไว้ตั้งนานแล้วหนูไม่ได้ใส่พี่นาง
อ๋อพี่ไฮลืมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
หนูจะใส่ทำไม
อืม
ว่าเป็นกุมารทอง
เออแล้วใครเฟี้ยงมาให้
ท้ายสุดสุดท้ายแล้วก็ เอาเลย10 นิ้วเลยค่ะที่พี่นางทำบุญมา
อืม ค่ะ
ก็อยากให้น้องๆรุ่นลูกรุ่นหลาน พี่นางหรือแม่นางไม่ได้ว่าตัวเองดีนะคะ
อืม
แต่คนเรามีศีลประจำใจมันดี ให้คิดสักนิด ถ้าเราทำผิดชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีสาธุทุกๆบุญที่ทำค่ะ
สาธุสาธุ
ให้เป็นคนดีค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับพี่นางค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุครับ
โอเค